ก็สวัสดีให้ผม joker515 นะครับ อยู่เกมฮอนนะครับผม กับแมตช์1-4นะครับ ตั้งแต่ คีย์ยังไม่เดินเลยนะครับ
My feet are swift to justice.
กับฮีโร่ Moon Queen ราชนีแห่งดวงจันทร์ จะลงทัณฑ์เจ้าเอง <laughs> มีการโหวตขอรีถูกปฏิเสธอย่างไวนะครับ ต้องการ4เสียงเพื่อรี ก็ถ้าอยาก รีเกม นี้
Wait for me.
หมายความว่า ทุกคนต้องกดนะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่ เอ้ยสันเหลือ 5นี่ว่า
The moon shines partially on you.
ออกขนาดนี้ <coughs> มันเหลือ5มันเหลือ5แปลว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามกด4 คนก็
We have to find the enemy.
เกมได้ทำการรีนะครับ แต่ตอนนี้มูนบอกว่ามูนไม่รีเอง มูนไม่อยากรี
Evil beware.
เริ่มไม่ได้ แต่ถ้าฝั่ง4อยากรีก็กดทุกคนมันก็รีนะครับ แต่ว่าอาจจะมี1ใน4ไม่กด อันนี้เราไม่รู้นะ
I am so late.
แต่มูนเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่รีอยากโดนลุมนี่ เล่นดูลองดู คือช่วงนี้คนหลุดเยอะมากนะครับเมื่อวานผมเล่น2ตาใช่ไหมตาแรก
Shiny attack!
4-5 ตา2 4-4 คือแบบไม่รู้ทำไมหลุดกันเยอะจัง
Darling, wait for me.
หลุดกันบ่อยจังอ่ะช่วงนี้ ไหวหรือเปล่า อ่ะฮีโร่ฝั่งตรงข้ามครับจะเหลือคู่แรมเพจบนรีลีนล่างโคนอสนะครับฟาร์มกันชิวๆอีก2ตัวยังไม่เด้งออกจากเกมนะครับเงินมันก็เลยยังไม่ไวมากเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง
Partially on you.
ประมาณ2นาทีนะครับถึงจะเด้งออกหมด
Moonbeam super duper shiny attack!
ฝ่ายตรงข้ามก็คงอาจจะมีคนอยากเล่นสัก1สัก2อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตันส่วนไปป้อมตี
Darling, wait for me.
ยังไง <laughs> ยื้อได้สัก ครึ่งชั่วโมงผมว่าไฟ4 ชนะ
The moon shines partially on you.
แต่ถึงหรือเปล่าไม่รู้ครึ่งชั่วโมงอะ ชั่วโมงหนึ่งชนะแน่นอนมีคนออสโดม
I am so late.
อ่ะ ไหวหรือเปล่า แล้วเพจรอรูนะผม ป้อมแตกแน่
You into moon dust.
ดันป้อมกันเต็มตีน ผมไปดีลีนะผมดึงคีฟกับตรงนี้แล้วเนี่ยใช่ไหม ดึงหน้าคีฟกับวันนี้แล้ว ให้มันดันป้อมแตกไปไวๆไม่ต้องแบบมานั่งเลี้ยงร้านเลี้ยงดีนายหรอกไปดึงคลิปหลังเลยแป๊บเดียวแตก นี่
I'll get right on that after a sec.
เนี่ยคนออสดึงเรียบร้อยฮะหลุดไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือ1ตัวดูเงินเด้งดิ <laughs> วิละเป็น10โกอ่ะ วิละเป็น10-20โกนะครับผม
I am so late.
มี การขอ รีนะครับ
The moon shines partially on you.
ตัว ปฏิเสธอย่างไว ต้องการ4เสียงก็คือฝ่ายตรงข้าม4ฝ่ายเราอีก1เป็น5เสียง นะครับ ป่า
My feet are swift to justice.
ออกอะไรชิ้นแรก มีการวนรีอย่างเรื่อยๆนะครับ ออกเป็นรองเท้ากับหน้ากากดำนี่ครับต้องการ4เสียง อาจจะมีคนอยากเล่น2คนก็รีไม่ได้แล้วนะสมมติ
I am so late.
น่าลำเพจไปดึงคีปมาแล้วเนี่ยวิ่งมาแล้วเหรอ ลำเพจวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ไง
I'll turn you into moon dust.
ชน นกฮูก เอ้ยพัดออกไปครับนกฮูก พัดออกไป ทำไม
Feet are swift to justice.
โอ้โห first blood นะผม มาดีแรมเพจ แรมเพจว่าไง ตันทีเดียว
In Lunari's name, I will beat all evil.
จึกนี่เก็บ 2เต่าไม่หลุดว่ะ
I am so late.
เต่าไม่หลุดนะครับเต่ามีตังค์ด้วย แต่ว่าเงินไม่เด้งเห็นไหม มันน่าจะเงินเด้งเฉพาะที่แบบว่าได้ปงได้ป้อมเปล่า แต่เนี่ยเห็นไหมเงินมุนเด้งไว เงินเต่าไม่เด้ง
We have to find the enemy.
ก็ไม่ดึงเท่าไหร่ครับไม่ดึงตังค์เท่าไหร่
Did you bring sweets?
ไม่ดึง ตังค์เลยดีกว่า
I should warn you that my sweet tooth is dangerous to snacks.
นะครับเงินต่อนาทีไม่ได้ดึง มันจะดึงก็เฉพาะป้อมแตก น่าจะดึงอันนี้น่าจะดึงอยู่ ที่เหลือก็ไม่ดึง
The moon shines harshly on you.
ดีลีก็ตั้งใจฟาร์มเต็มที่ <laughs> แล้วเพจก็ไปดึงคีปให้ครับผม
I'll get right on that.
โกน้อยก็เนี่ยครับตั้งใจล้านคีปอยู่เดี๋ยว
Evil beware.
นี่ ก็ตั้งใจเล่นกันทุกคนอ่ะดูทรงแล้วนะครับไม่มีใครโยนหรือว่าไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่นกันหมดอ่ะ แล้วเพจซื้อวงซื้อวานอยู่ ออกเป็นดาบแดงโอ้โห4 นาทีดาบแดงทุกคน นะ4 นาทีดาบแดงหน้ากากดำ <laughs> ของโคตรไว
The moon shines harshly on you.
เรียบร้อยครับป้อมบนแตกไปแล้วครับ โคนอสได้ยังโคนอส หมวนก็ดันส่วนครับปล่อยบนล่างเลย นะครับปล่อยบนปล่อยล่างเซอร์เลยคอยเดฟในเอา ตันไป ลำเพจวิ่งมาแล้ว ดูนเฮด
Turtle
วิ่งลงมาอันติรอฮะเรียบร้อยครับมีบอร์ดตรงนี้เห็น อยู่
My feet are swift to justice.
ไปไหนนกฮูก พัดไปไหนเพื่อน ทีเดียวโอเคเก็บไป4แล้ว
Evil beware.
โคนอสเลี้ยงคีปอยู่เว้ย
Darling, wait for me.
แตกแล้ว ทีเดียว จึงเรียบร้อยป้อมล่างแตก อ่ะเดี๋ยวมาการอดีลีหน่อยดิ
I'll spin around you so fast you'll die of dizziness.
ตัน ไป อะไรตีอยู่ครับ สไลด์หนีเหรอ โอ้ยมันก็มีรองเท้าแล้วเหมือนกันนะครับไม่รู้ทันเปล่า ทันเปล่า ไม่ทันนะครับเข้าดาร์กแมปไป อาจจะแพ้บ้างก็ได้ตอนนี้เจอโยกไง
The moon shines harshly on you.
ถ้าโยกยังไงผมว่าก็กันไม่ทันแล้วนะ วิ่ง
My feet are swift to justice.
<laughs> วิ่งหัวหมุนแล้วนะมันโยก3เลนนะ ลูมินวอล์กตีทิ้งเลย <laughs> นี่ไม่เอาด้วย
I'll turn you into moon dust.
อุ้ยหนูผู้พัดเข้ามาครับโคนอสสไลด์มาฮะลุมตีแล้วโดมเอ้ยตาย เอาว่ะ ดีลินไม่อยู่อ๋อเติมเลือดอยู่ ตรงกลางครับนกฮูกดันอยู่ฮะ โอ้โหมันตายนานซะด้วยดิ
I am so late.
มาเดินมาแล้ว วาร์ปคูดาวอยู่ครับค่อยๆเดิน โคนอสไปเลนบนแล้ว
I'll get right on that after a snap. Evil beware.
นี่ ลาตานดีลีนะครับว่าไงนกฮูกนกฮูกโหแม่งได้โรบอกแล้ววะ แม่ของไว้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ออกเป็นแยกล่าง
Wait for me.
เราว่าดันสวนแล้วดีกว่านะครับ ถ้าไปวิ่งไล่กันบนกันล่างเนี่ยมันวิ่งไล่จับนะ ดันแข่งกับมันแม่งไปเลย เฮ้ย <laughs> อดีลีนขังช่วยเหรอ <laughs> ขังอะไรวะดีลีนขังอะไร มูลเก็บสอง ขังเฉย <laughs> จะขังลำเพจเหรอ ไปโคนอสเนียนอยู่
I am so late. Moonbeam super duper shiny attack.
อ้าวโดนมนตันนะตี ไปการบนหน่อยฮะโคนอสมันฟาร์มมานานแล้ว ได้ใจเกินมาแล้ว ฟาร์มมา8 นาทีเต็มแล้วนอต
Darling, wait for me. The moon shines harshly on you.
นี่ยังไม่ตัน ไล่พอ ออกเป็นงูหลบหลีกนะครับน่าจะวิงโบแล้วอย่างงี้ ตันเข้าไป
We have to find the enemy.
เฮ้ยนอ
I'll spin around you so fast you'll die of dizziness.
ตสไลด์หนี ไปดิ สองตัวนี้ดันกลางกันอยู่ ต้องอย่าง นี้
I'll get right on that after this nap.
<laughs> รีไม่รีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าผม
The moon shines harshly on you.
ว่าเราต้องตั้งใจเล่นทุกแมปอะ รีไม่รีก็เป็นอีกรูปหนึ่ง ในเมื่อมันไม่รีแล้วก็ตั้งใจเล่นไปปกติ ก็แค่เกมมาหาทุกคน ก็เล่นตามหน้าที่ สวย
I am so late.
แบบเวลาเจอเดินแจกแล้วมันแบบมันเสียอรรถรสวางจริง สมมติอันนี้ 1-4 ใช่ไหม ถ้ามีใครมาคนหนึ่ง ฝ่าย 4ที่เดินมาแจกให้มูลคิวนะ มันก็จะขาดอรรถรสไป มันก็จะเป็นเกมที่ไม่สนุก แต่นี่คือโอเคหน่อยที่แบบแม่ง4คนก็ตั้งใจเล่นหมดอะ
We have to find the enemy.
ตั้งใจดันคีปกันเต็มที่
I'll spin around you so fast you'll die of dizziness.
เนี่ยแล้วเพจวิ่งมาแล้ว
Darling, wait for me.
ขอรอได้มือสายฟ้าแล้วนะครับ พัดมา ละวอนี้กดแยกล่าง อ้าวน้องคู่กันตีไปครับแล้วเพจล่างมาโคนอสสไลด์โดม ตีตีตีเอ้ยทีเดียวนอตนอต แลกกันไปนะครับผม แต่มูลเก็บได้3นอตไม่มีเดียวหรอเพื่อน ลีนดันไปลีน โอ้ตาย3-3 วิอ่ะ ตอนนี้ก็มูลคิว10ครับผม โคน้อยได้ไป2คิวนะ ที่เหลือยังไม่ได้คิว ออกอะไรวะ มือไฟฟ้าเหมือนกันเหรอ น่าจะนะฮะ นี่โหมดอะไรวะเนี่ย โหมด CM นะครับ อ๋อ มึง10นาที ยังว่า เอ้ย ไม่แรมเพจไม่มีของ <laughs> มัน แบบวิ่งไปวิ่งมาไง
My feet are swift to justice.
แต่มันเพิ่ง10นาทีเองนะครับทุกคน ก็ ปกติ
I'll spin around you so fast you'll die.
นี่10 นาทีคนน้อยได้มือสายฟ้าแล้วถือว่าไหวอยู่ นะครับ ตอนนี้ฝ่าย4ได้ไป3ป้อมแล้วนะครับ
I am so late.
โยกเข้าไปโยก โยก <laughs> ได้แล้วครับ วิงโบ โอ้โห10นาทีแยกล่างวิงโบ แม่ของโคตรไว
I'll turn you into moon dust. My feet are swift to justice.
<laughs> มา เอายังไงอะดันล่างเหรอ ผมว่าดันกลางไม่ให้พังมาเลยดีกว่านะ ถ้า มัวแต่ไปวิ่ง
I'll spin around you so fast you'll die of dizziness.
ไล่มันอย่างที่บอกนะครับ ไล่ไม่ทัน มันมี4ตัว เลนมี3เลนนะ เดี๋ยววาร์ปกลางแม่งลงล่าง อยู่ล่างแม่งไปบนอะไรเงี้ย ดูดิ เราน่าจะดันไวกว่าอีกมั้ง ดูจากของเนี่ยเผลอๆเราอาจจะดันไวกว่า หรือไม่ก็ใกล้เคียงกัน ดีเป็นมูลนะครับที่มันตีชิ่งด้วยไง อาจจะเคลียร์คีปได้ไวนะฮะ
The moon shines
แทงป้อมแม่งเลย
you.
โอ้ยแม่ง เฮ้ยใจเย็นเพื่อนจะถึงบ้านแหลกแล้ว ข้างบนแตกไปแล้วครับดันสู้ไปเลย เอาแต่บ้านแหลกอยากให้เสียนะถ้าเสียบ้านแหลกนี่แย่เลย เสียป้อมนอกไม่เป็นไร ขอนอสไลด์มาเอ้ย โดมอ่ะโดนโดมแล้ววิ่งหนีไปก่อนทิ้งแล้วเพจไว้ลำพังนี่ แต่มูลไปเอานอนก่อนหนีไปไหน skill หนึ่งระยะ stun ค่อนข้างไกลนะครับผม
I'll get right on that after a snack.
ไม่กลับไม่กลับ ดีลีกันนกคู่ไม่กลับเหรอ ดีลีเอาไปมือใส่ฟ้าครับน่าจะไว้เคลียร์ creep ไปแหละ จะดันก็ต้องเคลียร์ creep ไปไวหน่อย อ้าวอ้าวอ้าวไม่กันแตกนะเพื่อนนะเนี่ย
Find the enemy.
นกคู่นกคู่ ulti อ่ะ ulti แล้วไงเพื่อน
Eternal.
โอ้ยแรมเพจแรมเพจลากมาครับ โหนอสไลด์มาเจอ ulti โอ้โหลิน damage ขาดนิดเดียวเอง นี่มันตีชิ่งก็โดนกระท่อมเลย กระท่อมปลดล็อกกันนะทุกคน <laughs> ถุยคนละกระท่อม เอาเป็นเกาะกระดูกนะครับ โอ้โห14 นาทีนะแยกล่างวิงโบเกาะกระดูก แม่ ของไวสุดตั้งแต่เคยดูถุย <laughs> มัน15เนาะมันก็ปกติก็ต้องอย่างนี้แหละ
I'll get right on that
สัก20 นาทีของฟูเลยมั้งเนี่ยดูทรงแล้ว
after a snack.
น่าจะเป็นไปได้ โอ้โหเหี้ยดันแบบเดียว นี่คนน้องออกดาบแดงแล้ว สู้ดิเพื่อน
I am so late.
แม่งไม่มีตัวตีไกลไงโคนอสโดมถ้ามีตัวยิ
I'll turn you into moon dust.
ง ข้างหลังให้นี่สวยเลยอะ แม่งเป็นตีใกล้กันหมดเลยทุกคนเอ้า ขังอะไรวะเนี่ย ขังไม่ให้เขาเข้ามาเหรอ โอ้เก็บ2โดนชิงตายแล้ว ยืนแล้วคีบอ่ะ โกง <laughs> ดีลีบอกโกง
I'll spin around you so fast you'll die of dizziness.
โกงโกง <laughs> มันหลุดเด้งมาเถอะเอ้ย นี่ครับโดมไป ยังไง โอ้โห ไม่ไหวนะครับ ลำเพจล็อกมาครับนกคู่กันติ ลำเพจล่างมาสไลด์ ก็สู้ได้อยู่ ก็ลุมก็ยังตายอยู่นะ สมควรนี่ <laughs> เอาละครับผม มีต้นตอบมีต้นตอบว่ะ นี่บอกว่าโกงพอตายบอกสมควรเอาแล้วครับผมอย่างนี้ค่อยเดือดขึ้นมาหน่อย นะ เราอย่างนั้นดิเพื่อน ไป หมาหมูมันต้องอย่างนี้ <laughs> ต้องถมถุยด้วยไปครับผม ลุยเลย ดันแข่งไปอุ้ย38วิ นะฮะเอาเลยได้อยู่แล้วว่าแรงกลาง คนนอนแม่งเริ่มมีของอันตรายนะ ตอนนี้เริ่มมีของอุ้ยเชี่ยแล้วไม่เห็นออกเสกแต่วันเลย สวยเลยครับตัวทองมูลไม่มีด้วย เผลอๆเพเนี่ย ไม่ง่ายนะ1-4เนี่ย เคยสร้างห้อง 1-5 กันเล่นกับคนดูนะไอ้ ผมอยู่ฝ่ายหนึ่งยับเลย <laughs> เรียบร้อยแพ้ไม่ถึง15ทีเลยเจอลุมยังเขียดนะ
So late.
แต่มันอยู่ที่ฮีโร่ที่เอามาด้วยแหละ
The moon shines harshly on you.
ที่ตอนนั้นที่ผมสร้าง เล่นผมเจอวิลเลตัวหนึ่งก็ร้องไห้แล้วถูกไหม <laughs> เจอกบตัวหนึ่งนี่ซึมจุ๊บแล้ว แต่อันนี้ดีที่ไม่ค่อยมี ไอ้พวกตัวตันตัวเฮ กอะไรประมาณเนี้ย
I'll get right on that after a snack.
แต่ว่าก็มีไอเทมเสกนะครับเมื่อกี้แรมเพจ เสือไปแรกกลางคืนมีครึ่งหนึ่งครับ ไปครับลุย
My feet are swift to justice.
เอาเป็นดูดใหญ่ อีกชิ้นหนึ่งจะฟูแล้วนะครับ
I'll spin around you so fast you'll die of dizziness.
ดันคืนครับ เรียบร้อยบาแลกกลางครับเหลือบาบนไปเร็ว อย่ายื้อให้มากกว่านี้นะครับไปตรงข้ามเริ่มโอ้โหนกฮูกได้กระทาฟ้าเหรอวะ
The moon shines harshly on
แม่งเริ่มมีของกันคนละ2ชิ้นแล้วเนี่ยกระทาฟ้าโลบ็อกมือใส่ฟ้าวินวอล์ก
I am so late.
คนน้อยแยก ล่างมือใส่ฟ้าแรมเพจมีเสกแล้วว่ะ ถ้ายื้ออีกสัก10 นาทีผมว่าแพ้แล้วเนี่ย แม่งเริ่มมีของสู้เราได้แล้วเนี่ย มีการโวยยอมแพ้เฮ้ยเพิ่งยอมดีโถ เอ้ยเล่นไว้จบ
We have to find the enemy.
สู้ แรมเพจมีเสกแล้วอย่าไปกลัว เอานอ
I'll turn you into moon dust.
ตจะไม่แอบป่าเหรอนอตสไลด์มาโดมเร็ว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 ดีลินลินว่าไงลินลิน <laughs> นกคู่มาช่วยแล้วโอ้ยนกคู่
Right on that?
เดี๋ยวรอแรมเพจมาเสกแรมเพจวิ่งชนมาเจอแยกล่างอ้าว เสกไปแล้วแรมเพจเสกไปแล้วครับยังไงทีเดียวโอ้โหตายมาดีเก็บ4โอ้โหเอาไม่ลงครับเข้าไม่พร้อมกัน
Evil beware.
โกง <laughs> อะไรวะพอเขาคิวได้บอกเขาโกง พอเขาตายบอกสมควร เอ๊ะ ยังไง หนึ่งมันอาจจะได้ 4 เปรียบนะครับ
Find the enemy.
ของแม่งไวกว่าเยอะ แต่ผมว่าอยู่ที่ฮีโร่ด้วยนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีอย่างวิสเลกับกบเนี่ย ผมว่าหนึ่งก็สู้ยากมาก แต่ตอนนี้มันก็ ไม่ค่อยมีตัวตันนะ มันก็เลย หนึ่งอาจจะได้เปรียบนะครับ
The moon shines harshly on you.
เรียบร้อย3บาร์ แม่โคน้อยกำลังมาเลย ง่ายจัง <laughs> ขิงมาขิงกลับครับผม ถ้าแบบว่าอีกสัก10 นาทีเนี่ยผมว่า น่าจะพอได้อยู่นะ
Darling, wait for me.
ของมันเริ่มมีกันแล้วอะ10 นาทีผมว่าไหวแรมเพจ ถอน ตัวไปแล้วนะครับขายของทิ้งมาแล้ว
Moonbeam super duper
ยอมไปแล้ว ตามทางแล้ว ออกไปแล้วครับแรมเพจออกไปแล้วนะครับ ก็คือแพ้ไปแล้ว 3 ทางแล้วอะ ก็1 รุม 4ครับเกมนี้ 20 นาทีเท่านั้นนะ ถือว่าโอเค
We have to find the enemy.
รีบจบเกมไว คอนเลยครับผม จบไปที่ 22 ครับ ตาย 3 0นะครับกับเกม 1-4 ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็สำหรับใครที่ส่งรีเพย์นะครับ
Harshly on you.
ที่รูปโปรไฟล์เพจได้เลย คอมเมนต์เลยดีไว้นะ
I'll get right on that
ครับก็ไปนะ ครับ บ๊ายบาย
after a snack.